สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับสวนบอนสีคุณธรรมนะครับ วันนี้นำบอนใบไทยที่มีความไฉไลเพราะเป็นบอนสีเหลืองนะครับ ที่มีชื่อว่าทุ่งรัตนาครับเพื่อนๆครับ บอนสีทุ่งรัตนานะครับ เป็นบอนใบไทยสีเหลืองที่หืมสุดยอดผมว่าสวยงามมากนะครับ บอนสีเหลืองนะครับ จะมีความโดดเด่นของสีมากนะครับ แต่ก็มีความท้าทายในการเลี้ยงนะครับเพื่อนๆครับ อย่างกรณีนี้ผมเอามายกตัวอย่างนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ แบบนี้ครับ ถือว่าโดนแดดมากเกินไปนะครับ ใบก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะซีดนะครับ จะออกแบบ ประมาณว่าแดดเลียครับ มันจะซีดออกขาวๆนะครับ มันมันจะไม่ ไม่สดเหมือนไม่สดชื่นนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าสีปกตินะครับของทุ่งรัตนานะครับ จะประมาณนี้ครับ จะมีความเปล่งประกายออกมาเลยครับ มีการกัดเม็ดเป็นเม็ดสีแดง ที่แบบ พุ่งออกมาเลยครับดูครับ แต่อันนี้นี่ครับ อันนี้จะเป็นสีที่ โดนแดดน้อยเกินไปนะครับ ก็จะออกเป็นเหลืองแล้วแบบไปเป็นโทนตองอ่อนนะครับ เหลืองตองอ่อนนะครับ เขาเรียกเหลืองตองอ่อนหรือเขียวตองอ่อนนะ <laughs> เขียวตองอ่อนนะครับ เขียวตองอ่อนนะครับ ไม่ใช่เหลืองตองอ่อน แหม โอเคครับนี่ครับบอนกัดสีที่เป็นเม็ดสีแดงครับ พุ่งออกมาเลยครับ เม็ดจะแดงชัดเจนนะครับ สำหรับสีของก้านนะครับ ก็จะออกเป็นสีเหลืองนะครับ เพื่อนๆครับ เป็นสีเหลือง อ่อนๆนะครับ แล้วก็จะเข้มขึ้นนิดๆนะครับ นี่ต้นเล็กๆครับ นี่ครับโดนแสงมากไปนะครับ อย่างนี้ก็ควรจะปรับนะครับว่าให้มันโดนพอเหมาะ แต่ถ้ามันโดนน้อยไปมันจะออกเป็นเขียวตองอ่อนก็ปรับแสงให้มันพอดี เดี๋ยวมันก็จะพอดีเองครับ บอนสีขาวกับสีเหลืองเนี่ยมันต้องมีความควบคุมแสงที่พอเหมาะจริงๆนะครับ ค่อยๆปรับกันไปนะครับเพื่อนๆครับ เลี้ยงบอนสีให้มีความสุขนะครับ ให้ได้รับความสุขจากการชื่นชม ใบไม้ ราชินีแห่งใบไม้อันนี้นะครับ แล้วก็ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสวนบอนสีคุณธรรมสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องฝากความงามกับทุ่งรัตนาไว้นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ